ครับสวัสดีชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมงานฝ้านะครับ ตอนนี้ก็ตีโครงไปแล้วนะครับ ระดับก็3เมตร20นะครับนี่คือระดับ center วัดขึ้นไป2เมตร20นะครับลงล่างก็เมตรหนึ่งนะครับเนี่ย นะ ตัวซอยก็40อันหนึ่งนะครับเพื่อนๆความห่าง40ส่วนเมนนะครับ เมนข้างบนก็80นะครับ เมนนะครับ80นี่คือฝ้าฉาบเรียบนะครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับ ส่วนห้องก็จะทำฉาบเรียบธรรมดานะครับ ก็ ขึ้นโครงเมนหมดแล้วนะครับ นะฮะ ความห่าง80นะครับ ความสูงก็3เมตร20นะครับ นะฮะ สูงมากครับ3เมตร20เน้นสูงไปก่อนนะครับ นะฮะ ก็ได้ตีฉาก วางเมนแล้วก็ซอยหมดแล้วนะครับ ทักทายเพื่อนๆครับ ก็3ห้องนะครับ ก็ช่างนอนนะครับทีมงาน ก็พัก กินเป๊ปซี่แล้ว เหนื่อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝาไอหลุมนะครับ นะ วางคานนะครับหมดแล้ว ทำหลุมนะครับจุดตรงนี้หลุมยาวเลยนะครับเพื่อนๆหลุมยาวไปเลยนะครับ ก็กำลังวางโครงอยู่ นี่ฮะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับถึงทางเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเพื่อนๆ กำลังวาง หลุมก็ หลุมฝั่งนี้ความกว้างก็ เมตร75นะครับ ส่วนข้างๆก็87นะครับข้างๆเนี่ย80รอบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้2ห้อง3ห้องนะครับ ตีแล้วเหลือแค่ยึดดึงข้างบนไว้นะครับแค่นั้นเอง แล้วก็ยิงแผ่น ก็ต้องให้ช่างไฟเดินก่อนนะครับ3ห้องนะครับ ที่2 จะเป็นห้องแรกครับ ห้องหนึ่งก็ใช้4แผ่นนะครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ ฝ้าภายในนะครับเริ่มทำแล้วนะครับ ส่วนสีลายก็ใช้ตราช้างทั้งหมดเลยนะครับ แข็งครับตราช้าง เนี่ย ฉากก็ตราช้างนะครับเพื่อนๆปึ๊กเลย นี่ ครับ บรรยากาศเย็นๆทักทายนะครับ งานฝ้าภายใน ห้องโถงใหญ่มากครับ หลุมก็มีจุดฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีหลุมเหมือนกันนะครับหลุมยาวไปเลยถึงนู่นเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ บ้านใหญ่นะครับเกือบ200ตารางเมตรนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ฝากเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ